โอเคครับ วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ดนะครับ300ใบ มันไม่ยากหรอกครับในการเก็บ300ใบ โอเค แต่เราจะมาเปิดกัน8ตัวไง มันจะยากตรงนี้ครับ2 4 6 8 10ตัวนะครับ ตอนนี้ แล้วบวกกับธรรมดาไปอีก3ตัว โอเค เดี๋ยวโปรโมทรัฐก่อนนะ รัฐ107นะครับ รัฐคนไทย คนไทยค่อนข้างจะเยอะ ถ้าใครสนใจก็ มาได้นะครับ รัฐคนไทยให้บัฟให้ MVP แชร์กันอย่างยุติธรรมเลยนะครับ โอเค งั้นเราก็มาจะเปิดกันเลยดีกว่า อันนี้ต้องเช็คเวลาก่อนนะ พอดีบางทีผมก็ <coughs> เลย โอเค เปิดการ์ดเรียบร้อย ไปกันเลย ลืมไอ้นี่ครับ เดี๋ยวตีล่อก่อน อันอื่นเนาะกดให้หมดเลย เป็นการตีล่อ รัดฟรี ตีล่อไปก่อน มีใครได้แล้วเนี่ย ตีล่อไป โอเค พอละ เดี๋ยวจะช้า คนอื่นเขาจะรอดู เอ้ย <laughs> ก็เปิดผิด โอเค ไป ไปเลยนะครับ ต้องลุ้นหน่อย ต้องลุ้นหน่อย เฮ้ย ออกกลาง ทำไมรอบนี้เหมือนจะออกน้อยนะครับ เหมือนค่อนข้างกักของนะ โห ได้ตัวกากด้วย <coughs> โอเค ต่อเลย รัวๆ ไม่ออกนะ 50 ใบละ 50 ใบ 2ส้ม ออกจากธรรมดา แต้มจะพันแล้ว ถ้าพันก็ได้แน่นอนตัวหนึ่งนะเขาบอกงั้นนะ ไอตัวธรรมดาออกมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย 2ว่ะ โอ้ รอไป100 ใบแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปได้ชัวร์1ตัวครับ X การันตีให้เลย ไม่อยากได้นะครับตอนนี้ อยากได้ม้า เอ้ย ดวงดีได้ม้าว่ะ โอเค ตอนนี้ได้ม้ามาแล้วนะ ผมถ้าได้2ตัวเนี่ยโคตรคุ้มเลย จริงม้าเนี่ย แค่300ใบได้2ตัว คือตอนนี้ไป150ใบ เฮ้ย เฮ้ย ตัวธรรมดานะ400อะ X ผมค่อนข้างจะเยอะนะ ถ้าออกตัวไหนก็ ดีเหมือนหมดแหละ แต่ไม่ใช่ตัวธรรมดา น่าจะได้อีกตัวหนึ่ง จริงๆต้องได้3ตัว จะได้3ตัวแล้ว ซ้ำละ ซ้ำไอ้ตัวนี้ละ ไอ้ตัวฮักอะไรเนี่ย ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ไม่ได้ดู skill ด้วยนะว่าฮิวเปล่า โอเค ไป เมื่อกี้มันการันตีไปแล้ว 2,000 นี่ไม่รู้จะได้อีก 1,000 หรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย ออก SX ออก โห 3 เลยครับ พอได้ใช้งานแล้ว ออกอีกนี่ฟูลเลยนะ จริง อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห หมดแล้วนะ ตอนนี้เหลือ 30 ใบสุดท้าย ถ้าม้าออกมานี่ สุดๆเลย ผมดวงดีมากอะไรเงี้ย หมดแล้ววะ ต้องหาอีกสัก 20 ใบอะ ให้เอามาเปิดให้นี่ จะได้ครบ 1,000 แต้มนะ แต้ม จะได้ SX อีกตัวหนึ่ง แต่จะไปหาไงวะ รอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ใครอะ โอ้โห เทียน่า มา 20 ตัวแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ใคร เอ้ย มา โอ้โห คุ้มมากเลยครับ ตอนนี้ 300 ใบ มาออกครับ กับไอ้นั่นได้ครบเลย เดี๋ยวเปิดอีกใบหนึ่งเผื่อดวงดี โอ้ หมดแล้วนะครับ โอเค แค่นี้ก็คุ้มมากแล้วครับ ได้ม้า2ตัว 300 ใบนะครับ ได้ม้า2ตัว ได้ฮัก3ตัว คุ้มมากเลยครับ 107 ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ